กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนอลเวง EP 5แล้วครับ EP 2แล้วนะ ก็รอบที่แล้วหลังจากที่ผมทำ EP 1 ออกไป ได้ดูไหม ถ้าไม่ได้ดูเดี๋ยวย้อนกลับไปดูที่ช่องผมนะ กดเข้าไปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ก็เรื่องนี้ที่ผมจะมาเล่านะ เรื่องที่ผมเกริ่นไว้แล้วจากคราวที่แล้วก็คือเรื่องที่ผมได้ไปทำงานที่โรงงานหนึ่ง คือผมต้องเกริ่นก่อนนะครับว่า โรงงานที่ผมไปทำงานอ่ะ มันเป็นโรงพยาบาลร้างเก่า ผมไม่รู้นะว่าจริงหรือไม่แต่คือเรื่องก็เล่ากันมา เป็นโรงพยาบาลร้างเก่า ผมก็ไปทำงานตามปกตินี่แหละ ผมก็ไปทำกับเพื่อนผม ไปทำกับหัวหน้ากับเพื่อนกับพี่อะไรพวกเนี้ยก็ชวนกันไปทำงานด้วยกัน แล้วมันเกิดอยู่มาวันหนึ่งมันมีเรื่องที่แบบว่าลี้ลับอยู่วันหนึ่งนะครับ ก็คือ <laughs> จะมีเรื่องลี้ลับอยู่อย่างหนึ่งครับ คือ
อัดไปเลยอัดไปเลยเดี๋ยวกูตัดออก
เป็นงานแต่งครับ เขาบอกผมว่า เออเนี่ย น้อง เดี๋ยวน้องเอาขึ้นไปข้างบนนะ ไปที่ชั้น5ไปเอาของเจ้าบ่าวเจ้าสาวลงมาด้วย เพราะว่าคือวันเนี้ย สมมติวันนี้ใช่ไหม มีงานแต่งคืองานหนึ่ง มันอยู่ประมาณช่วงเวลา5ทุ่ม แล้วคือ7โมงอ่ะ ผมต้องมาเข้างาน คือผมทำงานโรงแรม คือผมเป็นแคชชวล แคชชวลคือพนักงานรายวันนะ พนักงานรายวันคือรับเงินวันต่อวันนะ ผมขอไม่ระบุจำนวนเงินนะครับ เขาบอกผมว่าโอเคครับพี่ ผมก็ทำงานตามที่ผมรับมอบหมาย ผมขึ้นกับเพื่อนผม2คน ตอนนั้นก็ราวๆ5ทุ่มกว่าแล้วเกือบก็5ทุ่มกว่าแล้วจะบอกว่าเที่ยงคืนมันก็ไม่ มันก็5ทุ่มกว่า ผมก็เดินขึ้นไปกัน กดลิฟต์ ตึ้งชั้น15 ตึ้ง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  ไอ้ชั้น5 ตึ้ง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  ขึ้นไป ผมเปิด พอลิฟต์เปิดปุ๊บ ผมก็เดินออกไป เดิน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  ระหว่างที่ทางเดินผมเดินออกไป
เชี่ยอ้วน
มันเป็นทางตรงครับ แล้วข้างขวาเป็นห้อง เข้าใจไหม ออกจากลิฟต์ปุ๊บ มันจะมองเป็นทางตรง แล้วทางขวาเราคือห้องที่ของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเก็บเอาไว้ พวกขบวนขันหมาก รูปภาพ อะไรพวกเนี้ย อ่ะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไร ผมก็เดินไป เดินเดินเดินไป ผมก็ได้เหลือบไปเห็นขึ้นสุดทางอ่ะ เราต้องเลี้ยวขวา แล้วทางขวาคือมีลิฟต์อีก ผมก็มอง มันเป็นเงาแวบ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 เลยนะ โผล่มาอย่างเงี้ย ก็หลบไป ผมก็สะดุ้งแล้ว ผมก็สะดุ้ง ผมไม่พูดให้เพื่อนผมฟังเลยนะ ไม่พูด ไม่เล่าบนนั้นเลย เพราะผมกลัวเพื่อนผมจะกลัว ผมเพิ่งพาเพื่อนไปทำงานมาใหม่ไง อ่ะ ผมก็เก็บของ ยกของนู่นนี่นั่น มาเตรียมไว้ที่รถของทางโรงแรมที่เพื่อจะเข็นลงลิฟต์ ระหว่างลงจะลงลิฟต์ผมก็ถาม เฮ้ยมึง กูเห็นว่ะ มึงเห็นทางที่ตรงไปวะ กูเห็นเงาโผล่มาว่ะ เพื่อนผมก็ตอบ อืม กูก็เห็นเหมือนกัน ทำไมวะ กูบอก เออ ก็กูเห็นนะ กูไม่ได้ทำไมหรอก เพื่อนผมมันไม่กลัว แต่คือผมกลัวไง มันก็ปากหมา เอ้ย มีจริงบ้าอะไร ไม่มี มึงก็ไร้สาระ ผมก็ไม่ได้สนใจ ผมก็เอาของลงมา ตึ๊บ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  จัดเรียบร้อยปุ๊บ พอเข้าสู่ ใกล้จะเลิกงาน มีรุ่นพี่ผมกลุ่มหนึ่ง ประมาณสัก 4-5 คนนี่แหละชวนบอกเฮ้ย มึงรู้เปล่าโรงแรมเนี้ยชั้น15มีอะไร ด้วยความคึกคะนองผมไงแบบเฮไหนเฮลั่นเฮโลเฮโลไง รุ่นพี่เอากูตาม ไปเปล่าไปเปล่าไปพี่ผมไปแน่ ขึ้นไปเลยครับชั้น15ผมต้องเล่าก่อนนะประวัติชั้น15มันเคยมีเหตุการณ์รปภ.ขึ้นไป แล้วมันเป็น ห้องกระจกรปภ.ก็ไปดูว่ามีใครอยู่ไหมก็เช็คทำปกติไปดู ก็ไม่มีใครพอรปภ.เดินปุ๊บเสียงประตูกระจกมันตึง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 รปภ.ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคือเขาก็รู้แหละว่าโรงแรมมันมีคืออย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรก โรงแรมมันอ่ะเป็นโรงสถานพยาบาลเก่า อันนี้ผมรู้ก็ไม่สนใจยามก็เดินลงมาก็เป็นเรื่องเล่าขานกัน พวกผมก็ขึ้นไปเลยครับซ่าๆเลยเดินขึ้นไปเลย มีอะไรพูดวะท้าไปแบบแน่จริงมึงก็ออกมาดิมาให้กูเจอหน่อยอยากเจอว่ะเฮี้ยนหน่อยโรงแรมเนี้ย ขึ้นไปเลย ก็เดินไปจนสุดทางที่ยามบอกว่าเจอ พวกผมเจอไหมพวกผมไม่เจอแต่ไอจุดที่ผีคือผมไปเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง มันเป็นห้องร้างคือแต่ก่อนมันเป็นห้องของพนักงานมันคล้ายๆออฟฟิศอะแต่ผมดูแล้วมันท่าทางมันไม่เหมือนออฟฟิศแหละมันเหมือนห้องสี่เหลี่ยมที่เช่ากันอยู่ ประมาณนั้นแล้วคือผมเข้าไปมันจะมีหิ้งพระมีธูปวางผมก็แบบ ไม่คิดอะไรก็เข้าไปหมด ก็ได้ยินเสียงป้าหรือเสียงคนแก่นี่แหละพูด ลุบทิบลุบทิบอะไรสักอย่างแหละได้ยินกันนะคือได้ยินกันหมดเลยนะแต่ไม่พูดแล้วก็ได้กลิ่นน้ำอบ หอมๆขึ้นมา แต่ก็ไม่พูดกัน ไม่พูดกันเลย พอกดลิฟต์ปุ๊บลงมาน้ำอบก็ตามมานะตามมาถึงแค่หน้าลิฟต์ แล้วผมก็ลงไปเล่ากันในห้องแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้ากำลังจะกลับบ้าน พี่ได้กลิ่นอย่างนี้ใช่ไหมพี่ได้กลิ่นผมก็ได้กลิ่นนะ คือรุ่นพี่ผมก็ไม่กลัวแล้วทีนี้หัวหน้าผมที่ทำงานอยู่ชั้น15แกก็มาพูดว่า เมื่อวานคือพี่อ่ะเพิ่งทำงานบุญโรงแรมไปเพราะว่าตั้งแต่ที่โรงแรมเนี้ยเปิดมา พี่ยังไม่ได้ทำงานบุญโรงแรมเลย คุณผู้ชมคิดไงครับพี่ยังไม่ได้ทำงานบุญโรงแรมเลย ยังไม่ได้ทำเลย ก็แกก็เล่าเนี่ยตอนไปทำอ่ะพระแกก็บอกว่า ห้องเนี้ยมีเยอะนะ มีแน่นอนแรงด้วย แกก็กลัวกันเนี่ยพวกหัวหน้าพนักงานออฟฟิศ trainee CEO HR กลัวกันหมด ก็เล่าไปเนี่ยมีนะ ที่หลังก็อย่าขึ้นไปกันอีก และอีกอย่างอ่ะห้องที่ติดกับห้องที่พวกเองเข้าไปอ่ะ คือทีมช่างอ่ะเพิ่งได้รื้อผนังออกมา เขารื้อผนังออกมาปุ๊บเขาเห็นเป็นยันครับ เป็นยันติดหมดเลยแล้วก็แบบเก่าๆเป็นยันแปะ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  พอติดปุ๊บเขาก็ไม่บอกใครไง เขาก็เอาผนัง โบกหรือแปะเข้าไปทับไปเหมือนเดิมเพื่อ ไม่ให้ใครเห็นว่าน่ากลัวหรือ ให้แบบพนักงานหลอนจนแบบไม่กล้าทำงานอะไรพวกเนี้ย ครับ แล้วพอหลังจากผมได้ทำงานโรงแรมนี้อีก ผมก็ไปทำโรงแรมอีกที่หนึ่งคือผมพูดกันนะผมเป็นแคชชวลผมรับงานโรงแรมหลายที่ที่ไหนมีผมลงผมทำอ่ะ ผมได้ไปทำงานโรงแรมโรงแรมหนึ่งเป็นโรงแรมชื่อดังเลยแหละ5 ดาวผมก็ไปทำเป็นแคชชวลเหมือนกัน ตอนนั้นผมเข้าเช้าแต่ว่าต่อรอบเพื่อที่จะเลิกเย็นก็คือเที่ยงคืนนะต่อรอบก็คือ7 โมงเลิก5 โมง นะครับผมแต่ผมต่อรอบเลิกเที่ยงคืน ผมก็ไปทำคือประวัติโรงแรมมันน่ะคือมันเป็น บ้านทรงไทยเก่าเป็น ไม่รู้ว่าอยู่ในรัชกาลอะไรคือมันเป็นแบบ บ้านทรงไทยเก่าเลยอะหรือเป็นแบบ อ่ะเป็นที่คุมขังนักโทษเก่า เป็นคุกคุมขังนักโทษเก่า นะเขาเล่ากันมานะก็มันมีประวัติอยู่นะก็ผมแต่ผมไม่เอ่ยนะไปดูกันเองนะผมก็ไปทำงาน แล้วผมไปรับงานมอบหมายว่าเอ๊ะ เดี๋ยว <laughs> เอ๊ะ เดี๋ยวเราไป เขาคือ ยังไง staff บอกผมว่าน้องน้องไปที่นี่นะ ห้องเนี้ยแล้วน้องไปจัดเซตงานแต่งคือผมจะได้ฟังก์ชันมาแล้วผมก็ต้องเซตงานตามนั้น ผมก็ไปเซตงานตามนั้นตามที่เขาบอกพอขึ้นไปปุ๊บของยังไม่มา staff ต้องเอาของมาเตรียมให้เราแต่ของยังไม่มาครับ ผมก็นั่งรอกับ รุ่นพี่ประมาณ4 คน ก็คุยกันไปเออเนี่ยมึงรู้หรือเปล่าตอนสมัยที่กูมาทำงานใหม่ๆอ่ะแล้วกูจะ เริ่มขั้นเลื่อนขั้นเป็น permanent อ่ะ permanent ก็คือรับเงินเป็น casual เหมือนกันแต่ว่ารับเงินเดือนเป็นรายเดือนไม่ได้รายวัน แต่ว่างานจะเข้าเยอะกว่าเขาเรียกว่า permanent นะคล้ายๆพนักงานประจำเลย นะ เนี่ยตอนกูมาทำอ่ะประมาณตีสี่ตีห้ากูก็ต้องขึ้นมาเปิดไฟรอบนี้แล้วมันเป็นตัวยู ผมต้องขึ้นมาเปิดไฟรอบนี้แล้ว มึงรู้ป่ะ กูเจอสารพัดอย่างแต่กูไม่พูด กูไม่อยากพูดให้ใครรู้เพราะว่า คือมันเป็นบ้านทรงไทยเก่าอะก็รู้นะว่ากลัวอะไรและอีกอย่างหนึ่งอะที่นั่นอะ จะมีรูปปั้น ผู้หญิงนางรำอยู่สองท่านจะตั้งหลบไว้ในมุมเลยคือในห้องเลยอะพอเข้าไปในห้องปุ๊บใช่ปะจะมีประตูเปิดไปเข้าไปอีกพอเข้าไปในประตูอีกใช่ไหมจะมีหุ่นนางรำตั้งอยู่ ผมเพิ่งไปรู้เหมือนกันคือผมเข้าไปในห้องนั้นคือผมจะต้องไป ดูดฝุ่นวางจานเซตนู่นเซตนี่เซตโต๊ะเซตเก้าอี้ผมก็เข้าไป พอเข้าไปปุ๊บง่ายๆปุ๊บเฮ้ยเหี้ยตกใจไอ้จังหวะตกใจคือมันเป็นหุ่นนางรำไงครับ ก็เลยตกใจเขาเล่ากันว่า นางรำนั้นอ่ะ เคยมีเศรษฐี ขอเอานางรำสององค์เนี้ยไปไว้ที่บ้านได้ไหม ก็ทางโรงแรมก็ให้ไปนะเหมือนประมาณซื้อต่อมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะก็ให้ไป นางรำไม่ยอมเขาบอกว่าต้องการกลับมาอยู่ในที่ที่นี้ เดี๋ยวต้องการกลับมาอยู่ในที่ที่นี้ครับ ผมก็โดนกันพอพวกผมจัดของเสร็จก็มีเสียงก็แก๊ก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 เสียงวิ่งบ้าง พวกผมลงไปกันแล้วแม่บ้านเข้ามาถาม ทำอะไรกันข้างบนเสียงดัง ป้าผมไม่ได้ทำพวกผมลงกันมาหมดแล้วไม่มีใครอยู่แล้ว ครับ และข้างล่างก็ยังเป็น ห้องขังนักโทษเก่าเหมือนเดิม มีประตูให้เข้ามีอะไรให้เหมือนเดิม หลังจากที่ผมได้ทำงานตรงนี้เสร็จปุ๊บ เห็นผมไหมเห็นผมไหมเห็นนะ หลังจากที่ผมได้ทำงานตรงนี้เสร็จปุ๊บนะ เรื่องก็ผ่านเรื่องราวไป ก็เอามาเล่าแชร์สู่ต่อฟัง ถัดไปไม่กี่อาทิตย์ ผมก็แบบงานมันโลแล้วเอ๊ะ อยากพักผ่อนบ้างว่ะไปขี่รถเล่นกับเพื่อนดีกว่า แล้วก็ไปขี่รถเล่นกันพวกผมชอบขี่รถเล่นตอนคืนมากเพราะผมไปขี่รถเล่นกันปุ๊บก็ขี่ไปที่ที่หนึ่ง พอขี่ไปขี่มาแล้วผมก็ ตัดจบแค่นี้นะครับถ้าอยากให้มี หลอนอลเวง EP 3 กดไลค์กดแชร์กด Subscribe อยากให้ผมทำคลิปอะไรแนวไหนหรือว่าเป็นไดอารี่คณิตสอนไดอารี่ออนตูหลอนอลเวงหลอนไดอารี่หรือแนวไหน คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามพวกผมตลอดไปนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันครับ